สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ ขอนำท่านผู้ชมกลับไปชม ไปยัง ไปรับชม ระบบไร่ อุตสาหอุตสาหกรรมการเกษตรใหญ่ๆนะครับ ไปดูว่า เนี่ยคันเมื่อเช้าเนี่ยนะครับแปดสามสี่ศูนย์ ดูว่าเขาใช้กันยังไงครับ ต้องหลบครับเพราะว่ามันใหญ่ครับ มันใหญ่มากครับ <laughs> มันใหญ่จริงๆครับ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยว่าใครพบใครพอนะพี่น้องเอ้ย ให้อยู่สามมือกับบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ย่างน้ำกับบ่ท่านเด้อพี่น้อง นะครับ ใหญ่จริงๆครับ นั่นนะครับ คือมันต้องตัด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 แบ่งเป็นงานเป็น เป็นหน้าๆไปครับมันใหญ่มากครับ จากสีไทยยังไงเลยพี่น้องเอ้ย ที่เห็นนี้ก็คือ ปุ๋ยพืชสดนะครับ เพราะว่าถั่วเขียว นะครับ คือรถไถจะไม่ได้ใช้เยอะแล้วนะครับแต่ก่อนจะเป็นรถไถฟอร์ดเพลาเดียว นะครับ ที่ วิ่งในไร่นะครับปัจจุบันรถพวกนั้นได้ ได้ถ่าย ไปหมดแล้วนะครับ คือโละออกไปหมดแล้วนะครับทุกวันนี้ก็เหลือแต่คือไม่ต้องใช้เยอะใช้ใหญ่ๆนะครับ ไม่ไม่น่าจะเกินสิบคันนะครับแต่ว่าแต่ละคันนี้ระดับพระการทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับ ดูกันไม่ทั่วครับเพราะมันใหญ่จริงๆครับ <laughs> ไอ้คันนี้ก็จะทั้งเกลี่ยทั้ง ทุกคันมีแอร์นะครับ อะไรครับ บอกผมมาถ่าย ยูทูบ ไปเถอะ หน้าจำผมได้วะ <laughs> ลูกไส้คู่ค่ำครับ ลูกไส้คู่ค่ำ ผมถ่าย ยูทูบ ไปเถอะนะบ่เคยเห็นรถไถไงมันกว้างโพด <laughs> มันใหญ่โพดไม่รู้สิถ่ายยังไง ถ่ายถ่ายเฮ็ดงานไปนะครับเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งกันเลยเนี่ยนะ เออถ่าย ยูทูบ ถ่ายอยู่ ไปยัง มันบ่รอวะ <laughs> มันใหญ่มันใหญ่มันใหญ่ก็เช่าให้หลาย ครับ เอาเฮ็ดไปแล้วครับ นี่นะครับ ที เก้าสิบครับมันใหญ่มากครับ กลไกมันก็เยอะครับ คือไถแต่ละทีนี่สบาย ไม่เหนื่อยครับอยู่ในในอยู่แต่ในห้องแอร์ นี่นะครับ คันนี้จะทำหน้าที่เกลียดเฉยๆเอามันคือเป็นตะลุมแต่พี่น้อง ใช่ นี่ครับ มันก็จะคล้ายๆหลักการในไร่เรานั่นแหละครับก็คือว่าปลูกพืชหมุนเวียน นะครับ แต่ว่าของเราไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับที่จะต้องเอา ถั่วเขียวหรือว่าพืชตระกูลถั่วนะครับจำพวกปอเทืองพวกอะไรมาลงนะครับ ก็ว่า แต่นี่เขาเป็นคือถ้าไร่ท่านเยอะครับ คันนี้แค่น่าจะเกลี่ยดินให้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 อ่า ผานที่สำหรับไถนะครับพวกยี่สิบสองจาน คือคือแต่ละงานแต่ละแบ่งเปิดหน้างานทีเนี่ยผมเดินถ่ายไม่ไหวครับเพราะมันเยอะจริงๆครับ มันกว้างเดินไม่ไหวครับโอ้ เอา ที เอส เก้าสิบโอ้ นะครับ ของใหญ่ๆดีครับ เพราะว่ามันเป็นหลุมเนี่ยนะครับมันต้องมันต้องเกลี่ยให้ไอ้พวกใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวมันลงไม่ได้ครับ โอกาสพลิกคว่ำสูงครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวจะตัดเป็นตอนมาให้ดูเพราะมันใหญ่จริงๆครับ <laughs> ผมก็ดูไม่ไหวครับ